ผมกบดำชินภัทรอุตภเปาวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องราวบอลพรีเมียร์ลีกที่เตะกันเมื่อคืนนี้ครับอาร์เซนอลพบกับเบรนท์ฟอร์ดก็เป็นอาร์เซนอลเอาชนะไปได้อย่าง ต้องบอกว่าง่ายดายนะตอนแรกคิดว่าจะยากกว่านี้เพราะว่าเบรนท์ฟอร์ดในปีนี้ก็โชว์ฟอร์มดีพอสมควรแต่ว่าอาร์เซนอลก็เริ่ม ยิงประตูแรกจากวิลเลียมซาลิบาจากลูกเตะมุมจากการเตะมุมของบุกโยซากาและประตูที่2ครับกานิชากาก็เปิดให้กับกาเบรียลเชซุสมงนำไปอีกลูกหนึ่งเป็นในนาทีที่ 28 นำไปเป็น2-0 และฟาบิโอ วิเอร่ามายิงปิดท้ายในนาทีที่ 49 จบเกม 3-0 อาร์เซนอลกลับมาเอาชนะอีกครั้งหลังจากที่นัดล่าสุดแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป 3-1 แต่เรื่องราวที่แทรกอยู่ในเหตุการณ์ในวันนี้ก็มีหลายเรื่องนะเรื่องหนึ่งก็คือคำชื่นชมของเพื่อนร่วมทีมต่อกานิชากาที่กลับมาเล่นดีอีกครั้งหลังจากที่กลับมาสวมปลอกแขนกัปตันทีมเพราะว่าทางด้านของมาร์ตินโอเดกาเนี่ยได้รับอาการบาดเจ็บเขาก็โชว์ฟอร์มได้ดีส่วนหนึ่งที่โชว์ฟอร์มได้ดีก็น่าจะมาเนื่องจากการกลับมาของโทมัสปาเต้ทำให้เขาเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับเล่นได้หลากหลายขึ้นแต่อีกเรื่องนึงที่สำคัญเป็นสถิติของพรีเมียร์ลีกเลยก็คือนักเตะที่อายุน้อยที่สุดในพรีเมียร์ลีกเกิดขึ้นใหม่นะครับเมื่อคืนนี้ อีธาน เอ็นวาเนรี่แต่ว่าการลงเล่นของเขานั้นได้ลงมาเพียงไม่กี่นาทีนะครับแต่ว่าก็สร้างสถิติให้กับเจ้าตัวโดยที่ เอ็นวาเนรี่เนี่ยอายุเพียง15ปี กับอีก181วันเท่านั้นทำลายสถิติเก่าลงไปอย่างราบคาบเลยนะครับที่เป็นของฮาวิเอเลียตแต่ว่าตอนที่เอเวียตลงเนี่ยลงเล่นสมัยที่ยังเล่นให้กับฟูแล่มตอนนั้นเนี่ยฮาวิเอเลียตอายุ16ปี30วัน นะครับ นอกจากทำลายสถิติพรีเมียร์ลีกแล้วก็ยังทำลายสถิติของอาร์เซนอลเองด้วยซึ่งก็คือเชสฟาเบกาที่ทำไว้ตอนอายุ16ปีกับอีก177วัน อีธาน เอ็นวาเนรี่เป็นใครก็เป็นเด็กดาวรุ่งคนหนึ่งของทีมซึ่งมาอยู่กับกันเนอร์นะมาอยู่กับปืนใหญ่ตั้งแต่อายุ9ขวบเลยทีเดียวแต่ว่าตอนอายุเพียง14ปีเนี่ยเขาก็กระโดดข้ามรุ่นไปเล่นในอายุชุดอายุ U18 ได้เลยทันทีนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยไปเล่นในชุด U21 แล้วและพออาร์เตต้าเห็นฟอร์มก็ดึงมาเล่นชุดใหญ่หลังจากที่ทีมเนี่ยมาร์ตินโอเดกาดกัปตันทีมได้รับอาการบาดเจ็บ ก็ต้องติดตามดูว่าเขาจะทำได้ดีหรือเปล่าเพราะมีตัวอย่างให้เห็นแล้วจากแจ็ควิลเชียร์รุ่นพี่คนก่อนแจ็ควิลเชียร์เนี่ยลงเล่นไป ตอนนั้นเนี่ยอายุ16ปีกับอีก256วัน ประเดิมสนาม ช่วงนั้นเจอกับแบล็กเบิร์นในปี 2008 นะครับลงไปแทนโรบินฟานเบอร์ซี่แล้วก็แสดงผลงานได้ดีนะเป็นความหวังเลยทีเดียวแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ถูกอาการบาดเจ็บตามเล่นงานเป็นอย่างหนักทำให้แขวนสตั๊ดไปในวัย 30 ปีเราต้องมารอดูกันว่าในลายของอีธาน เอ็นวาเนรี่จะไปได้ดีไปได้รุ่งหรือว่าทำได้แค่ร่วงอย่างเช่นกับแจ็ควิลเชียร์ และนี่คือเรื่องราวสำหรับวันนี้กับผม Sportbar อัปเดตคงต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับมาดูกันว่าจะเป็นเรื่องอะไรคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ